นี่ครับผลงานวันนี้ สามสี่โลน่าจะได้เลยครับวันนี้ไม่ขาดดอก ถือว่าหมานพอสมควรครับ สวัสดีครับท้องไร่ปลายนาพาเพลิน พบกันอีกแล้วครับวันนี้ หาอยู่หากินกันคือเก่าครับ อยู่ทงอยู่นาครับผม วันนี้ก็มาหาใส่เบ็ดคือเก่าครับ พอดีวันนี้เรามีออเดอร์ครับ มีคนสั่งปลาย่างก็เลยมาหาดูครับ จะพอมีแต้มมีตัวให้ส่งเขาไหมครับ แต่ว่าบางคนเขาก็ถือนะครับ การสั่งการอะไรพวกนี้ เขาจะไม่สั่งก่อนหากิน แต่ผมไม่ถือครับไม่เป็นไร สั่งได้ครับ สั่งแล้วก็หา แต่ไม่รู้ว่าจะมีแต้มมีตัวไหมนะครับสำหรับวันนี้ก็มากันสองคนครับ มากับพานโทนสายเสียบ ไปครับเดี๋ยวไปดูพานโทนสายเสียบกันครับ พานโทนสายเสียบก็เตรียมตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ
นั่งลองพอได้เล็มครับผม
กำลังเตรียมตัวครับพี่น้อง ว่าจะเลิกงานพอดีครับผม
วันนี้ ไม่ต้องเอาจริงแล้วเด้อออมออมมือให้ผมเบิ่งเลยวันนี้เด้อ
หอมใช่ไหม
<laughs> ไอผมชนะบางสักคลิป
<laughs> ป่ะอาจารย์ก็ลูกศิษย์มันจะชนะกันได้อยู่นี่วะ
ไปเตรียมตัวกันครับผม นี่แหละครับสภาพหมายของเรา พานทูนก็เริ่ม บรรเลงแล้วครับนะ หมายของเราวันนี้ก็เป็นหมายเล็กๆครับ หมายเล็กๆแต่ว่ามีห้วย ล้อมรอบ ทั้งสี่ด้านครับผม ก็คิดว่า จะมีแต่มีตัวแล้วครับ ไปขออนุญาตใส่ก่อนครับผม วันนี้ก็จะลองใส่ข้างๆดูนะครับ ข้างๆคะนา ดีมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกครับว่า ปลาดุก จะชอบอยู่ริมๆ คะนาครับผมก็ลองดูครับ ลองดู จะมีผลงานไหมครับ ใส่ริมๆแบบนี้เลยครับผม ใส่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ ก็ ค่ำพอดีครับตะวันกำลังตกดินเลย เดี๋ยวพักสักครู่ครับ ก็จะได้เดินยามกลับไปแล้วครับ ไม่รู้พานโทนสายเสียบเสร็จหรือยัง ดูบรรยากาศครับผมท้องไร่ปลายนา มันทำให้เราเพลินไปกับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ บ้านนอกเราครับผม บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ลมก็มาเย็นสบาย อ่ะเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวได้ยามเบ็ดกลับไปครับผม เอ้าคันนี้มีอาการครับ อู้ เอาเร็วครับ ปลาช่อนครับ แต่ว่าผอมมากเลยนะครับนี่ มันจะเป็นปลาลูกคอกเอ้า นู่นครับฝูงลูกคอกเต็มเลย อะ คงจะปลดปล่อยแล้วครับไม่ได้เอาหรอก ให้เขาไปดูแล ลูกๆเขาต่อครับ ปล่อยไปก่อน ไป อ่า ตอนเราใส่ก็ไม่เห็นฝูงลูกคอกด้วยครับ นี่ครับลูกคอกตัวแดงๆเต็มเลย นะ เราก็ได้ปล่อยไปก่อนแล้วครับ ไปไปรุ่นคันใหม่ครับผม มีอาการครับ ดึง แต่ว่าดึงเบาๆ ดึงทรงน่าจะเป็นปลาหมอครับ ถ้าเดาไม่ผิด อ่า เอ้าปลาหมอจริงๆด้วย อ่าแต้มแรกครับผม พอได้เก็บอยู่ ข้างหน้ามีอาการดึงอีกแล้วครับ ปลาไหลคันโค้งๆเลยนี่ อะไรเนาะ อ้าวทำไมนิ่งเลย อ้าว อ้าวอ้าว มาแล้วครับ ไอช่อนใส่สวยเลยครับ เต็มกำเปี้ย พอได้เก็บครับ อ้าวเอาอีกแล้ว ข้างหน้ามียวบยาบยวบยาบอีกแล้วครับ มา มาดูกันครับ กำลังใส่สวยๆเลยครับ กำลังผ่าหลัง อย่างพอดีเลย พอได้เก็บครับ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดมาถึงรถแล้วครับ ผมก็เก็บมาได้สองเต็ม สามเต็มนะปลาหมอตัวหนึ่ง มาดูผลงานของพรานโทนครับ มาพอดีเลย เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงคือไหม
ผมได้มาสามเต็ม
ไอ้เหี้ย เท่ากันแล้วไง
<laughs> แต้มน้อยๆนึง
นี่ เห็นว่าจะทำเมนูอะไรนะ
มาจิลาปลาดุก
นี่ได้
ได้ปลาดุกไหม
ได้ไหม อยู่นี่นี่
โอ้
<laughs> ของอยู่นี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 ่
ไปไป
ไปลาบปลาดุกครับพี่น้อง
วันนี้เราก็มีเมนู ลาบปลาดุกครับ มี เอฟ ซี บอกมา ว่าให้ใส่ลูกฮวกใส่ริมริมคะนา ก็ลองใส่ดูครับวันนี้ก็เตรียมเครื่องลาบมาเรียบร้อย แต่ก็ยังไม่มีตัวครับดีพานโทนได้ปลาดุกมา ก็เลยได้ลาบครับผม กำลังเหลืองได้ที่เลยครับ อีกสักหน่อยก่อน เกือบจะสุกแล้วล่ะ ปลาดุกนาเนื้อแน่นๆเลยครับนี่ ขยี้ให้มัน แตกครับ วันนี้เราไม่มีโคกมาเนาะ อยู่ทงอยู่นาครับ ก็ตามสภาพครับ สะดวกง่าย ง่ายๆครับ อืม โอ้ น้ำตาจะไหล อร่อยมัวโรง <laughs>
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทาง ท้องไร่ปลายนาพาเพลินแล้วก็ เอฟ ซี นางรองพอได้เล่มมากินข้าวด้วยกันครับ ลำกับมือแหละวันนี้ คักๆครับ บรรยากาศ อืมพี่น้อง มันแซ่บหลายครับ มวนพักคำใหญ่ๆ ตุยเลยครับ เป็นไงพรานต้น ปลาใครวะเนี่ย ปลาใคร
เขากินได้ เกือบสำลักนะ
หมอร้อง มาฮักลำกันตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าเขาไม่เข้ามาก่อนเลยช่วยเลยหมายเนี่ย
อืม มันยังว่า มันเหมือนที่มาตื่น
แค่วันเดียวเนาะ ต้องดมกลิ่นมาเปล่าวะ ดมกลิ่นตามเราอ่ะ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้ว วันนี้ก็เดือนหงายเต็มดวงเปี้ยเลยวันนี้ มีปลาไหมเนาะ ไปครับไปลุ้นความหมานกันครับ อ้าว คันนี้ ทำไมโค้งๆแบบนี้ครับ อู้ โค้งไปนู่น อุ้ยอยู่ไหม ทำไมนิ่งๆเลยครับ ปลาอะไร อ้าว ยังอยู่ครับยังอยู่ อ้าว ยังอยู่ยังอยู่อืม โอ้ ใส่สวยครับพอได้เก็บอยู่ โอ้ยงับมือ โอ้ย อ้าย เมื่อกี้มาเห็นดึงยวบเลยเมื่อกี้นี่ ไหนอันนี้ เอา เอายังอยู่ยังอยู่เอาฝั่งนี้ก็ดึง เอาฝั่งนี้รุดแล้ว อือฟาดก็เข่าอยู่ มา โอ้ ใส่สวยอยู่ครับนี่ อ้าวพอได้เก็บครับผม รอบดึกเรายามกลับมา เก็บมาได้สองแต้มครับ ปลาช่อนล้วนๆเลย ตอนนี้พานโทนก็ยังไม่มาเลยครับ เดี๋ยวเราก็ จัดเตรียมที่นอนครับผูกปี รอพานโทนครับผม ผูกปีนอนได้เวลาพักผ่อนแล้วครับวันนี้ ผูกปีเรียบร้อยแล้ว ค่อยมาลุ้นความหมานกันต่อรอบเช้าครับ คงได้สรุปให้ดูรอบเช้าทีเดียวเลยนะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็ขอตัวนอนก่อนครับผม เช้าแล้วครับ ได้เวลาไปกู้เบ็ดกันแล้วไปครับไปลุ้นความหมานกันครับ อู้กูเวทมาตั้งหลายนะครับ เพิ่งแต่จะมี อาการดิ่นขั้นแรกเลยครับ จะอยู่ไหม ปลาอะไรเนาะ โอ้ ปลาหมอครับปลาหมอ อยู่อยู่อยู่ อู้ใหญ่ด้วย พอได้เก็บครับผม ข้างหน้ามีกลมๆอีกแล้วครับ มา มาดูกันครับผม ปลาอะไร เอ้าช่อน เอ้าใส่ใหญ่ด้วย โอ้แต่ว่าตุยแล้วครับอือหือ นี่ตัวยังใหญ่ ตุยแล้ว อ่ะพอได้เก็บครับ ข้างหน้าครับ ขันโค้งเลย อยู่ไหมนี่ เรียบร้อยแล้วครับ พอได้เก็บครับผม เอาอีกแล้วครับ นี่นี่ใส่ริมริมคะนานี่ ปลาอะไร เอาปลาดุกมาเร็ว มาเร็วมาเร็วปลาดุก โอ้ยเหยื่อลูกหวกใส่ริมริมคะนา ปลาดุกมันชอบ เขาว่า อ๋อมาแล้วครับปลาดุก นี่ ตัวงามๆอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่ นี่ อ่า อืม พอได้เก็บครับ อยู่ไหมนี่ อยู่ไหมนี่ กี่ยังมีดึงอยู่เลยตอนนี้ทำไมนิ่งแล้ว เอ้าเอ้า อยู่อยู่อยู่ ฮะ อืม ไอ้ข้อน้อย คันสุดท้ายของเราแล้วครับวันนี้ หมดแล้วจะมีอีกจักแต้มไหมเนาะ พอได้ผสมครับ แต่ว่า เอ้า อุ้ย นี่ เห็นคันนิ่งๆว่าแต่ไม่มีปลาครับ แต่ว่าตุยแล้วเอ้า มานี่ตัวใหญ่ อืม อุ้ย ตุยแล้ว นี่ตัวยังใหญ่ครับ แต่ว่า ไม่รอดแล้วครับ มาช้า คันสุดท้ายพอดีครับเดี๋ยวไปดูสรุปผลงานกันที่รถครับผม เก็บเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผลงานวันนี้ สามสี่โลน่าจะได้เลยครับวันนี้ไม่ขาดดอก ถือว่าหมานพอสมควรครับ พรานโทนก็มาแล้วเก็บของแล้ว
เก็บเก็บของแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับได้
ก็พอได้อยู่ได้กินครับ
<laughs>
<laughs> พอได้ลิ้มคือเก่า
แอบส่องผลงานก่อนนะ
<laughs>
อุ้ยงามๆอยู่ คืออยู่คืออยู่ สำหรับวันนี้ก็หมานพอสมควรครับ <laughs> นักเปี้ย <laughs> พอได้ออเดอร์ปลายางเขาอยู่ครับ เราหาตามออเดอร์เนาะ บางคนอาจจะถือครับ การหาอยู่หากินห้ามสั่งก่อนเนาะแต่ว่าเราไม่ถือครับ มีออเดอร์ก็มาหา หมานคือเก่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งนางรองพอได้ริม แล้วก็ท้องไร่ปลายนาพาเพลิน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ